มาดูนะคะ
มือ คืออย่างเงี้ย
ภาพนี้ 18 บวกเลยค่ะ
มันจะบอกว่าแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่า
<laughs> ไม่ได้ถึงขั้น
ตาหินนะ
18 บวกนะคะ
มือเนี่ยลูดไปมือนี้แตะ นะ มือนี้แตะนะคือมันก็จะได้ความร้อนใช่ไหมแล้วหินก็จะค่อยๆอุ่นใช่ปะเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะไป
อ๋อแต่
เออ อืม
เป็นแบงกับหินตัวเองด้วย
อืม
อืม
อุ่นยังของแบงค์อ่ะของแบงค์มันไม่มีแล้ว
รู้ด้วยนะ
เออ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ละ
โอ้อันนี้อย่างร้อนเลย
ปึ๊บ ใจเย็นๆนะอย่างร้อนนะนะ อ่ะไป
ลงปุ๊บมีจากนะคะ
ลงแล้วก็เต้นกระโดดเลยนะนั่นน่ะ
อันนี้จะโกรธ ใจเย็นเต้ง
เต้นกระโดดเลยนั่นน่ะ
ได้ไหมเต้ง
ใช่ครับ
อ่ะไป ก็เอามือเนี่ยทำงานไปด้วยเห็นไหมมือนี้ครูยังเข้าสะบักอยู่เลยเห็นไหมแล้วครั้งนี้ครูก็ยืดออกมาให้เขาเข้าคอให้ได้เห็นนะ ไป
ก็
เนี่ยดึงเห็นไหมเข้าคอ
คลาสสอนนะคะเพื่อไปนอกนะ
เห็นนะ
กลุ่มนวดเราจะเปิดเมื่อไหร่นะ
นะ
27หรอ
20เท่าไหร่28ค่ะ28 ตุลา
28 ตุลานะคะ ก็
อ๋อ
ถ้ามีความรู้สึกว่า ทำที่ไหนแล้วอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะคะ เปลี่ยนงานนะคะ
รู้
ค่อยเข้ามา
ตอนเช้าบอกแม่อยู่
เริ่มที่นี่นะคะ
อืม
เราเด็ก 95% เรา
ส่งออกไปหมดเลยค่ะ
ถ้าตลาดอยู่ในประเทศไม่ใช่ตลาดเรานะคะ
ร้อนร้อนไปใช่ไหม
ตลาดเราคือตลาดส่งออกนะคะ
อืม